ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตจมูกนะคะ หลังจากที่แก้มาแล้วประมาณ 10 วันนะคะ ปัญหาเดิมนะคะก็คือจมูกค่อนข้างสั้นแล้วก็รัดแกนนะทำมาแล้วประมาณ 8 ปี ก็เบี้ยวไปทางนี้นิดนึงทำใหม่ดีกว่า เพราะว่าเราอยากให้หน้าเรามีมิติมากกว่านี้ ก่อนที่จะทำเนี่ย ก็มีความกังวลว่าจะบวมหรือช้ำหรือว่าจะต้องพักฟื้นนาน คุณหมอก็แนะนำค่อนข้างดีมากนะคะ ตอนไป consult กับคุณหมอ คุณหมอก็จะแนะนำว่าให้ไป open กระดูกหลังหูนะคะ แล้วก็เป็นผนังกั้นจมูก หลังจากที่ผ่าเสร็จนะคะ ก็อยากจะบอกว่าประทับใจมากๆ พี่พยาบาลหรือพี่ๆแอดมินพี่ๆพนักงานทุกคนนะดูแลดีมาก กลับบ้านไปพี่ๆเขาก็จะ follow up ตลอดว่าเป็นไงบ้างคะ เข้ามาทำแผลไหม แล้วก่อนที่จะตัดไหมนะคะ 7 วันก็ใช้ชีวิตปกติเลยหนูก็เดินออกไปกินข้าวข้างนอกไปช้อปปิ้งแบบสบายมาก ไม่มีความช้ำความบวมเลยคุณหมอค่อนข้างที่จะมือเบานะคะ ทุกคนก็ทักว่าแบบอุ้ยทำไมทำจมูกแล้วมันไม่บวมไม่ช้ำเลย พอหลังจากถอดนะคะ เราก็แบบตกใจมากเพราะว่าหน้าเราเปลี่ยนมากแล้วก็แบบเซอร์ไพรส์มาก คือมันสวยมากอะมันเกินคาดกว่าที่เราตั้งใจไว้อีก อยากจะแบบขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ที่ให้จมูกแท่งนี้คือมันเพิ่มความมั่นใจให้หนูเยอะมากเลยค่ะ ราคาขึ้นอยู่กับเทคนิคและก็ความยากง่ายของจมูกเราด้วยนะคะ 290 ใบเทานะคะ แล้วก็อยากบอกคุณหมอว่าคุณหมอเก่งมาก คุณหมอมือเบามาก ขอบคุณคุณหมออีกรอบนะคะ ที่ทำจมูกเสกจมูกนี้ขึ้นมาให้ใหม่นะคะ อยากจะบอกว่าชอบมากแล้วก็ประทับใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ